เกมเริ่มแล้วครับ เปิดมาติดบุกเล่นของแม่ใจแม่ใจเตะบอลโด่งโด่งขึ้นมาครับ แม่ใจโยนมา แม่นด้วยครับแม่ใจ แม่ใจยิงติด ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของดอนเมือง เปิดมาโอ้ยไม่เข้าครับแม่ นิดเดียวครับโอ้กลายเป็น เปิด โมง กลายเป็นบอลออกหลังท้ายนี่นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาครับตอนนี้ เป็นดอนเมืองครับที่เปิดเข้ามาอีกครั้งเอ้าปล่อยบอลตกปืน ดอนเมืองกี้มาแถวสองยิงโอ้ยบอลมันแป๊กๆครับ เล่นยังไงครับจะยิงเลยหรือจะส่งมีสูตรไหมยิงเลยครับ โอ้ยชนเสาครับ เจอดอนเมืองเตะทิ้งขึ้นมาครับยังไม่พ้นครับไปติดผู้เล่นของแม่ใจครับแม่ใจมาใหม่ แม่ใจแทงมาโล่งเลยจังหวะนี้แต่ก็ไปกลางยิงโอ้ยแถวสองยิงข้ามคานครับโอ้ เสียงนกหวีดมาดอนเมืองเปิดไปเรียบร้อยเรียบร้อยล้ำหน้าครับโอ้ เป็นจังหวะล้ำหน้าครับโอ้ย ดอนเมือง เปิด ยังไง ยิง โอ้ยเข้าหน้าต่างใส่แม่ใจแบบผัดกันเลยครับตอนนี้บอลสูสีเอาแล้วแม่ใจมาโล่งๆแล้วแบบนี้ ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ซ้ำอีกไม่ได้ครับโอ้โห โอ้ โอ้เรียบสะใจเลยครับผู้รักษาประตูของดอนเมืองครับโอ้ประตูของดอนเมืองครับเปิดมาใหม่ก็แม่ใจ แม่ใจมงติดกองหลังของดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งแถวสองแม่ใจโอ้ย ยกเท้ายิงโอ้ยหลังแล้วครับ15 นาทีสุดท้ายครับในครึ่งเวลาหลังครับ ไม่มีสกอร์นี่เสมอกันแบบนี้จุดโทษเลยนะครับ ดอนเมืองกิ้ง 1-2 สวยจังหวะนี้แทงเข้ากลางยิงเข้ามือ super save อีกแล้วครับ นี่ฮะ มองยังไง เปิดไปเสาสองมอง โอ้ยมันผ่านไปหมดเลยครับเอาแล้วครับเป็นบอลโต้กลับของแม่ใจบ้างแล้วครับแม่ใจเปิดมาขึ้นหน้าแม่นด้วยครับแม่ใจแม่ใจมีตัวเติมแม่ใจไม่ล้ำครับ ไม่ล้ำไม่ล้ำแบบนี้ยิง เรียบร้อยครับโอ้ เป็นบอลโต้กลับของแม่ใจวิทยาคมครับ ยิงออกนำดอนเมืองทหารอากาศบำรุงครับ1 กรรมการก็อาจจะทดอะไรบ้างอะไรบ้างโดยที่ ทากได้อุ้ย ดอนเมืองสเต็ปหลอกท้าดวลมีตัวเติมเปิดได้ไหมเปิดเข้าไปเข้ามือผู้รักษาประตูของแม่ใจครับ ดอนเมืองโยนมาติดแม่ใจเอา บอลมาเข้าทางดอนเมืองเฉยเลยครับจี้เข้าไปเจอกระแทกจังหวะนี้โอ้ย ไปเสียฟรี โอ้เนี่ยผู้รักษาประตูของแม่ใจดีสั่งจากโกลแล้วครับตอนนี้ เปิดไปยังไง ยิง กลาย เสียงนกหวีดยาวครับเป็นแม่ใจวิทยาคมครับเอาชนะดอนเมืองทหารอากาศบำรุงไปได้1-0ครับ
บอกแล้วห้ามยุบ